5 สิ่งที่ควรทำเสริมสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ เป็นการต้อนรับความเฮงตลอดปีก็ตลอดไป 1. ก็ด้วยการตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ เริ่มต้นทำสิ่งดีๆนะเสริมบารมีให้กับตนเองและครอบครัว 2. ก็มอบคำอวยพรนะในเทศกาลช่วงวันขึ้นปีใหม่ สร้างความใสส่งความสุข ส่งความปรารถนาดีอวยพรปีใหม่กันและกัน 3. ให้อภัยกันให้ได้ ทะเลาะหรือโกรธแค้นใครไว้ อภัยกันให้ได้ ชนะกิเลสในตัว อภัยกันได้ เป็นประตูแห่งความสุขสู่วันปีใหม่ 4. ทบทวนตัวเอง แล้วก็ตั้งเป้าหมายใหม่ มีอะไรบ้างที่ควรปรับควรแก้ และอะไรที่ควรเพิ่มให้มีขึ้น ต้องเริ่มให้ได้นะ และชีวิตจะดีขึ้นทันใจ สุดท้ายก็ให้เติมพลังบุญนะ เป็นพลังที่ดีที่สุด คนเก่งที่ไม่ประสบความสำเร็จมีเยอะนะ ต่อให้มือถึงใจถึงทีมถึงทุนถึง แต่ถ้าบุญไม่ถึงทำอะไรก็ไม่สำเร็จ แต่ถ้าบุญถึงทำอะไรก็สำเร็จ เพื่อให้ชีวิตดำเนินได้อย่างแฮปปี้และมีความสุขในวันขึ้นปีใหม่และทุกๆวัน ก็อย่าทิ้งบุญนะ